สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมพาทุกคนไปวิ่งออกกำลังกายที่อ่างเก็บน้ำทวชัย ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่ง ผมน่าจะถึงอ่างตอนประมาณสักห้าโมงอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่อ่างเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถึงอ่างเก็บน้ำทวัชชัยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบๆ นี่ โคตรโล่งไม่มีคนเลย ตอนนี้สี่โมงสี่โมงสี่สิบเก้า ไม่มีคนเลย เดี๋ยวผมขอ เปลี่ยนรองเท้าก่อน เฮ้ย อากาศกำลังดีเลย แต่ตอนนี้เหมือนฟ้ามันครึ้มๆหน่อยนึง เดี๋ยวผมบอกให้ดู ตอนนี้เหมือนฟ้ามันครึ้มๆอ่ะ นะ เหมือนฝนจะตกเลย ตอนนี้ก็ครึ้ม แต่ไม่เป็นไร เรายังวิ่งได้ เพราะมันยังไม่ตก ก่อนหน้านี้มันแดดนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปยืดเหยียดกันสักหน่อย โอ้ย ยืดเหยียดก่อน เสียวตก โอเคครับ เดี๋ยวไปเริ่ม warm up กัน เดิน warm กัน โอเคครับ เรามาเริ่มเดิน warm กันก่อน นี่ อันนี้เป็น ถนนบริเวณรอบ อ่างเก็บน้ำนี้เลย นี่เห็นไหมทุกคน อันนี้มันซูมไม่ถึงนะผมว่าเนี่ย เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไป มันซูมไม่ถึงนะ ลมเย็นดีมากเลย นี่ถนน ถนนนี้เขา ห้ามรถวิ่ง <coughs> เป็นถนนสำหรับคน มาออกกำลังกายมาวิ่งเท่านั้นห้ามรถ ขึ้นมาบนสองเลนนี้เลย มันจะเป็น เลนนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเลน อ่า สำหรับคนวิ่งส่วนเลนตรงนั้นจะเป็นเลนจักรยาน จักรยานนะอันนั้นก็จะเป็นเลนมอเตอร์ไซค์รถยนต์ เห็นเห็นไหม ตอนนี้ ก็วิ่งเสร็จแล้ว เหนื่อยมาก อันนี้ก็จะ เดินวอร์มสักรอบหนึ่งก่อน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงสี่สิบ ก็มาถึงแต่สี่โมงสี่สิบป่ะ เออตอนนี้ก็ เดิน ผ่อน เขาเรียกอะไรเดินเดินวอร์มเหรอเดินหลังวิ่งอะ